สินเชื่อส่วนบุคคลในวันนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าสามารถสมัครผ่านแอปกู้เงินออนไลน์กันได้เลยเพียงแต่ว่าคุณเองก็ต้องระวังมิจฉาชีพให้มากๆนะในยุคนี้ และต้องสังเกตเลยนะว่าสินเชื่อของแท้จริงๆเนี่ยคุณจะต้องไม่โอนก่อน คุณจะต้องได้เงินเลยเท่านั้น จุดเด่นที่น่าสนใจของสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้นะก็เห็นจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งมันถูกมากๆ ก็คืออยู่ที่ 9.99% ต่อปี แล้วก็พิเศษให้ถึง 5 เดือนแรกนะ ฉะนั้นใครจะได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรายได้แล้วก็อาชีพของคุณด้วย ดอกเบี้ยจริงๆนะคือคิดไม่เกิน 25% ต่อปี แล้วก็เป็นแบบลดต้นลดดอกนี่แหละ ให้คุณสามารถผ่อนได้นานถึง 60 เดือน ถามว่าวงเงินให้เยอะอยู่นะ ให้สูงสุดได้ถึง 1.5 ล้านบาท คุณก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะว่าคุณจะได้กันเป็นล้าน จริงๆเนี่ยก็คือคิดให้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้นั่นแหละ แล้วจะบอกว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยสมัครผ่านแอปได้ด้วย ฉะนั้นแอปนั้นเนี่ยคุณจะต้องดาวน์โหลดจาก Official Store นะ อย่าง Google Play Store หรือไม่ก็ App Store เท่านั้น หรือจะสมัครผ่านเว็บไซต์ก็มีนะ เพียงแต่ว่าหากคุณสมัครผ่านเว็บไซต์เนี่ยคุณจะต้องรอเจ้าหน้าที่เขาโทรมาหาคุณ และเขาเนี่ยนะก็จะส่งคนเนี่ยมารับเอกสารกับคุณ หรือคุณจะสะดวกเอาเอกสารไปให้เขาเอง อันนี้ก็สามารถทำได้นะ แต่จะต้องบอกก่อนเลยว่ากว่าเจ้าหน้าที่เขาจะโทรหาคุณเนี่ยอาจจะต้องรอนานสักหน่อย เกินกว่าสัปดาห์ก็มี ฉะนั้นกู้ผ่านแอปก็น่าจะสะดวกกว่าเยอะ การสมัครผ่านแอปเนี่ยนอกจากง่ายแล้วเนี่ยคุณเองก็ไม่ต้องออกจากบ้านด้วย แต่ว่าคุณจะต้องส่งเอกสารนะ ถ้าคุณมีสลิปเงินเดือนคุณก็ส่งไป ถ้าไม่มีคุณก็ส่งเป็น e-statement ส่วนผลการอนุมัติเนี่ยคุณจะต้องรอนานแค่ไหน อันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะบางทีบางคนเนี่ยก็รับเงินเลยก็มี เราจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็น่าจะไวกว่าแต่ก่อนแล้วล่ะ อย่างน้อยก็อยากให้คุณรอสักนิดนึง มันก็มีลุ้นก็ยังดี ทุกคนนะสามารถสมัครได้หมด คนเก่าคนใหม่รับหมด อย่างพนักงานประจำนะ ถ้าคุณมีสลิปเงินเดือนเนี่ยมีอายุงาน 6 เดือนเนี่ยคุณก็มาได้เลย คนที่ประกอบธุรกิจนะ คุณก็มาได้ แต่ว่าคุณจะต้องทำธุรกิจมาแล้วเนี่ยอย่างน้อย 3 ปี แล้วก็มีหนังสือจดทะเบียนด้วย เวลาสมัครผ่านแอปแนะนำแบบนี้นะ อยากให้คุณเนี่ยนะปิด Wi-Fi ซะก่อน ปิดเอาไว้เลย อย่าใช้ Wi-Fi นะ และให้คุณเนี่ยนะใช้เน็ตมือถือแทน และสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้ เขาใช้ชื่อว่า Happy Cash ซึ่งก็เป็นของธนาคาร Land and House เวลาคุณขอสินเชื่อนะ คุณก็โหลดแอปมาก่อน ชื่อแอปว่า LHBU พอคุณโหลดมาแล้วเนี่ยก็สามารถทำการสมัครกันได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆนะไปยื่นกู้ที่สาขาก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าสะดวกกว่าแล้วก็พอจะมีเวลาแล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่านการอนุมัติเนี่ยเขาก็จะโอนเงินก้อนเข้าบัญชีของคุณทันที แล้วก็จะคิดดอกเบี้ยทั้งก้อนทันทีเลยนะ ฉะนั้นนะอย่าเข้าใจผิดนะ ว่าการที่คุณไม่ใช้เงินนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เสียดอกเบี้ย ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนที่มีอายุ 20 ถึง 60 ปี ซึ่งรวมระยะเวลาเนี่ยกับอายุของคุณแล้ว ก็ต้องไม่เกินนี้นะ สมมติว่าคุณมากู้ตอนอายุ 60 เนี่ยไม่ต้องคิดเลยยังไงก็กู้ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดคุณมากู้ตอนอายุ 59 เนี่ย ถามว่าพอมีลุ้นไหม ก็ยังพอมีนะ เพียงแต่ว่าคุณจะมีเวลาส่งเนี่ยแค่ 1 ปีแค่นั้น แล้วคุณจะส่งไหวหรือเปล่าล่ะ มันจะหนักเกินไปไหม อันนี้คุณก็ต้องคิดให้ดีๆด้วย จะขอสินเชื่อตัวนี้เนี่ยจริงๆ สมัครได้ 3 ช่องทางด้วยกัน คือผ่านแอป ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ผ่านสาขาโดยตรง ซึ่งไม่ว่าคุณจะสมัครผ่านช่องทางไหนก็ตามนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือในเรื่องของการเตรียมเอกสารให้ตรงกับอาชีพของคุณมากที่สุด ถ้าคุณไม่รู้จริงๆนะ ว่าคุณจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเนี่ย โทรไปสอบถามเลยเพื่อความชัดเจน โทรไปที่หมายเลข 1327 นะ โทรได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 8:30เป็นต้นไปเลย